โอเค ถามแนทบ้าง
ครับ
สไตล์การเล่นของนูแซมาร์ราอุยอะครับ ถ้าเราได้เห็นมานะ คือผมเข้าไปดูสไตล์ฟอร์มการเล่นนะครับ
ครับ
เขาก็เป็นแบ็คที่ประเภทสไตล์แบบว่าปอดเหล็กเหมือนกันนะ 120 นาทีวิ่งได้ไม่มีหมดนะครับ
อืม
ขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลง
เหมือนคุณเลยเหมือนคุณตอนเตะบอลเลย
วิ่งสุด วิ่งสุดลงสุด แล้วก็เป็นนักเตะที่มีทักษะไปกับบอลได้ดี
อืมอืม
จังหวะการกระชากเอาตัวรอดจากพื้นที่แคบๆ
อืม
ผมว่าทำได้ดีนะ แล้วก็จุดเด่นอีกอย่างนึงก็คือในเรื่องของการเข้าสกัดบอล
อืม
จังหวะการเข้าสกัดค่อนข้างแม่นยำ
อืม
จังหวะการจิ้ม จังหวะการดัก ก็คล้ายๆกับอารอน วานบิซาก้าแหละครับ จังหวะการเล่นเกมรับ ส่วนเกมรุกก็อาจจะไม่ได้โดดเด่น โอ้โห เหมือนกับแบ็คอย่างพวกคลายวอลเกอร์ พวกเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนพวกนี้ครับ แต่ก็ถือว่าในหลายๆจังหวะที่เขาเติมขึ้นไปช่วยกองหน้าก็มักจะทำได้ดีเหมือนกัน ด้วยสไตล์ของมาร์ราอุยครับ คุณเนสว่าถ้าย้ายมาอยู่กับแมนยูสไตล์แบบนี้จะสามารถเกิดได้ไหม จะสามารถเบียดดาโลให้ตกลงมาเป็นตัวสำรองแล้วมาร์ราอุยจะเป็นตัวจริงได้ไหมถามคุณแนทดีกว่า
โอ้โห
เออ ก็ตอบยากอะครับ เพราะว่ามันคืออนาคต แต่ถ้าพูดถึงสไตล์ของมาซราอุยเนี่ย ผมให้คำจำกัดความเรื่องความเข้าใจในเกมดีกว่า เพราะว่าแบ็กสมัยเนี้ยมันต้อง invert ได้ ขนาดเกมเจออาร์เซนอลอาร์มาสยัง invert เข้าในเลย
อ่าใช่
ฉะนั้นแบ็กยุคก่อนที่ invert ไม่ได้เนี่ย อันนี้คุณเล่นในแผนเทนฮากหรือแผนโค้ชสมัยใหม่ คุณเล่นในแผนอาร์เตต้าไม่ได้ คุณเล่นในแผนเป๊ปไม่ได้ แผนเทนฮากคุณก็เล่นไม่ได้นะครับ แต่ว่าที่สบายใจเลยคือมาซราอุยเนี่ยมันเล่น invert ได้ เพราะมันก็เล่น มันเล่นกับเทนฮากมาตั้งแต่อยู่อาแจกแล้ว แล้วก็เรื่องสำคัญคือมันมีนักวิเคราะห์เขาบอกว่าการมาของมาซราอุยมันจะอาจทำให้แอนโทนีปลดล็อก ถ้าพูดตรงนี้แฟนๆพวกเราก็อาจจะขำกันเป็นคอนเทนต์กัน เพราะว่าคุณก็รู้สึกว่าแอนโทนีมันไปต่อไม่ได้ก็โดนด่าเยอะแหละนะครับ แต่อีกมุมหนึ่งก็คือว่าสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ย ถ้ามาซราอุยมา การขยับเข้าเล่นด้านในกับด้านนอกของมาซราอุยมันจะทำให้ปีกเล่นง่ายขึ้น ถ้าคุณฟังว่ามันเล่นกับแอนโทนีแล้วมันไม่เข้าหูคุณเนี่ย คุณจินตนาการว่าเขาเล่นกับอามัดก็ได้ แล้วก็ลองนึกภาพว่าสมมติอามัดวิ่งช่องข้างนอกชิดเส้นนะครับ มาซราอุยจะเล่นข้างใน หรือจังหวะที่อามัดขยับมาข้างใน มาซราอุยก็จะอยู่ข้างนอก นี่คือฟูลแบ็กที่ประสานงานกับปีกได้ดีนะครับ ได้ดี เพียงแต่ว่ามันก็มีปัญหาเรื่องของสภาพร่างกายจริงๆแหละนะครับโดยเฉพาะตอนที่อยู่กับไบเยิร์นมิวนิกคือมันก็มีช่วงที่เขาเจ็บยาวไปแล้วก็ช่วงเวลาวันที่เขาหายไปจากทีมมันก็มี อันนี้ก็ต้องว่ากันตามตรงนะครับ แต่ในมุมนึงก็คือถ้าทีมแพทย์เขาหรือว่าทีมซื้อขายเขาประเมินแล้วว่ามาแล้วใช้ได้ก็โอเค นะครับในระดับที่ ถ้าจะซื้อจุดเด่นของมาซราอุยมันมีความเข้าใจในเกมฟุตบอลสมัยใหม่ที่มากกว่าวานบิซาก้านั่นเอง
อืม
แต่ถามว่า เมื่อกี้พี่โฟนพูดไปแล้วแบ็คปอดเหล็กของแมนยูไนเต็ดเนี่ยคุณไม่ต้องไปหาใครที่ไหนละคุณมีน้องรักผมดิโอโกดาโลอยู่แล้ว เขาจะเป็นปอดเหล็กให้คุณนะครับแต่ว่ามาซราอุยก็จะมาเพิ่มมิติในการ บิวอัพเกมหรือว่าสร้างเกมจากแผงหลังให้มันมีความหลากหลายมากขึ้น
โอเคก็ประมาณนี้เนาะ ก็ถือว่ามีความเข้าใจเกมมากยิ่งกว่าวานบิสซาก้าแน่นอนเอาง่ายว่าถ้าได้มามันก็เหมือนเป็นการอัปเกรดอะเนาะอัปเกรดให้มันดูมีอะไรมากขึ้นจากเดิมที่วานบิสซาก้ามิติในการเล่นของมันนะครับก็คือเหมือนจะโดดเด่นเรื่องแค่เกมรับซึ่งฤดูกาลที่ผ่านมาเกมรับก็ไม่ค่อยดีด้วยนะไอ้วานบิสซาก้าครับ
อืม เออ
ก็ถ้าได้มาผมว่าก็โอเคอ่ะก็อาจจะเบียดกันมันนะครับสำหรับทางด้านขวาในตำแหน่งแบ็คนะครับหรือดีไม่ดีนะถ้าสมมุติไอ้ลุคชอเล่นอาจจะไม่เกินนับได้เลยไม่เกิน20นัดเดี๋ยวมันก็เจ็บอีกลุคชอผมไม่ได้แช่งนะแต่ผมเห็นแบบนี้มาหลายฤดูกาลแล้ว
ครับ
แล้วก็ไทเรลมาลาเซียแม่งก็ยังไม่หายจากการบาดเจ็บมันก็จะมีโอกาสเกิดขึ้นได้ไหมนะที่แบบว่า เอาดาโลโยกมายืนเป็นแบ็กซ้ายมาตราอุยเล่นเป็นแบ็กขวา
อืม